พระพุทธเมตตา พระพุทธรูปปางมารวิชัย พระประธานในพระเจดีย์พุทธคยาที่อยู่คู่กันกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ สร้างด้วยหินแกรนิตสีดำในสมัยปาละ อายุกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี มีพระพักตร์ที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเสมือนหนึ่งเป็นตัวแทนแห่งการระลึกถึงพระเมตตาคุณของพระพุทธองค์ ที่เมื่อทรงตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณแล้ว ได้เมตตาโปรดสั่งสอนสัตว์เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายให้ได้รู้ตาม องค์พระพุทธเมตตาและเจดีย์มหาโพธิ์พุทธคยา ได้ผ่านกาลเวลาและรอดพ้นจากการทำลายของผู้นับถือศาสนาอื่น จนเป็นหนึ่งในจุดหมายของการเดินทางจาริกแสวงบุญของพุทธศาสนิกชนจากทุกนิกาย หลากหลายวิถีปฏิบัติบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสูงสุด วัดไทยพุทธคยาตั้งอยู่ที่ตำบลโพธิคยา จังหวัดคยา รัฐพิหาร อยู่ในความอุปถัมภ์ของรัฐบาลไทย สร้างขึ้นด้วยเงินงบประมาณแผ่นดิน และทุนของพุทธศาสนิกชนชาวไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ซึ่งถือเป็นวัดไทยแห่งแรกในต่างประเทศ เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวโรกาส ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ โดยการเชื้อเชิญของพระท่านศรีเยาวหราเนรูอดีตนายกรัฐมนตรีของอินเดีย วัดไทยพุทธคยา นับว่าเป็นอาวาสที่เป็นต้นแบบของวัดไทยในสายต่างประเทศได้ เพราะมีองค์ประกอบของความเป็นวัดในพระพุทธศาสนาโดยสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยศิลปกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ทั้งนี้เพราะได้รับการดูแลเอาใจใส่ของรัฐบาลและพุทธบริษัทชาวไทยเป็นอย่างดียิ่ง โดยอาศัยเจ้าอาวาสผู้มีความอุตสาหะต่อศาสนกิจอันดีงาม ตั้งแต่ สมเด็จพระธีรยานมุนีที่อุณโก พระสุเมธาธิบดี บุญเลิศทัตตสุทธิ และพระเทพโพธิวิเทศ ทองยอดภูริปาโลตามลำดับ ในอาณาบริเวณวัดไทยแห่งนี้ มีพระอุโบสถที่งดงามเป็นเลิศได้แบบจากวัดเบญจมบพิตร ในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชมพูทีปนวัชรสุโขทัย และมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม วัดไทยพุทธคยาอินเดีย ได้ดำเนินการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต อัญเชิญภาพเขียนจากหนังสือพระมหาชนก เพื่อจำลองลงบนผนังภายในพระอุโบสถ ซึ่งได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เขียนภาพได้ตามหนังสือของสำนักราชเลขาธิการ สิ่งปลูกสร้างประกอบด้วยอาคารที่พักผู้แสวงบุญสองหลัง อาคารสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร อาคารโรงเรียนปริยัติธรรม อาคารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อาคารห้องสมุด อาคารศาลาพระสุเมธาธิบดี
งานพระธรรมทูตความจริงแล้ว อาตมาไม่ได้คิดขึ้นเองหรอก อยู่พ่อสุเมธา พ่อพ่อสุเมธาท่านนักคิด มีปากกาสมุดท่านวางติดตัวพอคิดอะไรได้ปั๊บ ท่านมาทึกบันทึกเลยเชียว แล้วก็บันทึกแล้วก็ว่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มาคุยกัน คือทำตามแผนของท่าน ท่านวางไว้ บอกว่าเช่นเนี้ยที่ขยายวัดขยายวาเนี่ย ท่านวางก่อนบอกว่า เพราะว่า จุดต่างๆเนี่ย เป็นจุดสำคัญทางพุทธศาสนา เผื่อ ญาติโยมมีเวลา ไปเช่นว่า มาตั้งใจจะไปบางคนไม่ตั้งใจแต่ว่าโอ้โห ดุกดื่นแล้วมันจะไปไหน ท่านก็วางจุดไว้ แล้วก็จุดที่ท่านวางเนี่ยแล้วก็ทำตามท่าน และก็เป็นไปเป็นไปตามความจริงด้วย เช่นเราชื่อแตะก่อนไม่มีหรอก สมัยหลวงพ่อท่านก็ไปสร้างวัดอะไรศาลาเววันเขาไว้ อ่า เพราะยังไม่กล้าหาบุคลากรไม่ได้ เพราะแม่บุคลากรในเรื่องการสร้างวัดทวา สำคัญที่สุด อ่าพอสุดก็ตอนหลังมาธรรมาก็บุคลากรเรามี ที่มีว่าไง ก็อาศัยตัวเราเป็นใหญ่ ก็ไปอยู่มาอยู่ที่นานทา แต่ท่านก็ วานใช้ งานงานแรกที่ท่านใช้ก็คือเราอยู่นานทา บอกถนนเข้าโบสถ์ไม่มี คนหาช่วย ไปทำที่นะเพราะท่านเคยใช้แล้วก็เคยเห็นว่าสมาคมคุมงานวัดนี้ แล้วก็นั้นก็สร้างวัดจีน แล้วก็อาจจะสายอักผู้ใหญ่ใช้แล้วก็เป็นงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานบุญกุศลแล้วก็เอา อะไรพอที่ช่วยผู้หลักผู้ใหญ่ได้แล้วก็ช่วย
อโรคยสถานหรือสถานปฐมพยาบาลของวัดไทยพุทธคยานั้น เริ่มจากที่มีขึ้นในสมัยสมเด็จพระธีรยานมุนีและพระสุเมธาธิบดี จนถึงสมัยปัจจุบัน เนื่องจากอินเดียเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล มีความหลากหลายในด้านความคิดและความเชื่อ ดังนั้นการจัดให้มีสถานปฐมพยาบาลในวัดนี้ จึงถือเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง ที่จะช่วยสร้างแรงจูงใจให้คนเข้าวัด ให้การรักษาพยาบาลฟรีแก่ชาวอินเดีย ซึ่งเข้ามารับการรักษาพยาบาลวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ยาที่นำมารักษาพยาบาลเป็นยาที่ได้รับการบริจาคจากญาติโยมผู้ใจบุญจากประเทศไทย ปัจจุบันกำลังก่อสร้างภูริปาโลคลินิก เป็นอาคารสถานพยาบาลถาวรขึ้นภายในวัด
ความจริง โรงเรียนนี่เป็นโนโยบายพ่อสุเมธาจริงแต่ก่อนท่านตั้งในวัด เนี่ยพระพาปัจจุบันเนี่ยชวนทำ มาทุกทีท่านยังเคยสอน ทุกคนสอนในหกคอน สอน ช่วยกันสอน ฟรีแล้วก็ที่อะไรพระวัดไทยมีรู้ภาษาฮินดีบางรู้จักการการศิลานันทะหรือท่านรู้ภาษาฮินดี ก็ช่วยกัน มาตั้งโรงเรียนนี่ตอนหลังมาก็